นะครับ เคสนี้ค่อนข้างที่จะสะเทือนใจนะครับเนื่องจากเป็นการ ล่อลวงเด็กอายุ 13 นะครับซึ่งไม่ได้มีเจตนาที่จะไปค้าประเวณีนะครับแล้วก็หลอกไป ประเทศมาเลแล้วก็บังคับให้ค้าประเวณีนะครับ ปฏิบัติการนี้นะครับก็จะทางตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้ มอบหมายให้ทางกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับเป็นตัวแทนตัวหลักนะครับ โดยให้กองบังคับการปราบปรามเนี่ย คอยช่วยในการปฏิบัติการนะครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับหน่วยนอกนะครับก็จะประกอบด้วย ตำรวจสืบสวนของ3จังหวัดชายแดนนะครับ รวมถึง ครับ กองคุ้มครองดูแลผลประโยชน์ของสถานกงสุลที่ประเทศมาเลเซียนะครับ แล้วก็ตำรวจมาเลเซียหน่วยที่ชื่อว่า CID นะครับ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันที่ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับจะทำกันอย่างเต็มที่นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยก็เริ่มจาก ทางคุณแม่ของเด็กหญิง อายุ 13 เนี่ยนะครับได้มาพบตำรวจสอบสวนกลางนะครับ แล้วก็แจ้งกับทางเราว่าลูกสาวของเขาเนี่ย หายไปนะครับอยากให้เรา ช่วยสืบสวนนะครับ จากการสืบสวนเนี่ย เราก็เร่งสืบสวนเลยนะครับก็พบว่า ทางเด็กเนี่ยครับได้มีการไปโพสต์ออนไลน์นะครับทาง Facebook นะครับ ว่าอยากหางานทำนะครับ ทางกลุ่มคนร้ายนี่ก็ได้ตอบ Facebook มานะครับว่ามีงานทำ เงินเดือนประมาณ 20,000 ถึง 200,000 บาท นะครับ แต่ต้องไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียนะครับก็จะไปเสิร์ฟไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พูดประมาณนี้นะครับ ทางเด็กก็หลงเชื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็ได้นัดเจอกันที่ กรุงเทพนะครับแล้วก็ไปเก็บตัวที่ฉะเชิงเทรานะครับ เก็บตัวฉะเชิงเทราสักพักหนึ่ง ก็ถูกส่งตัวไปที่สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ แล้วก็ถูกส่งต่อไปทางช่องทางธรรมชาตินะครับ ไม่ผ่าน การตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ไปที่ประเทศมาเลเซีย นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ ถูกบังคับค้าประเวณี นะครับ ที่บริเวณ โรงแรม ในประเทศมาเลเซียนะ ที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ ก็เราก็สืบทราบว่า ในกลุ่มเครือข่ายของคนร้ายเนี่ยก็จะประกอบด้วยนะครับเจ้าของธุรกิจเลยนะครับ ผู้ต้องหาที่1อยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับผู้ต้องหาที่2เนี่ยเป็น แม่เล้านะครับอยู่ที่ประเทศมาเลเซียเหมือนกัน เป็นคนไทยทั้งหมดนะครับเป็นคนไทยทั้งหมด คนที่3ผู้ต้องหาที่3เนี่ยจะเป็น คนที่คอยตอบ Facebook ตอบ ตามหาเด็กหาอะไรนะครับก็ นี่เป็นคนที่3นะครับส่วนคนที่4คนที่5เนี่ยก็จะเป็นคนที่ไปรับเด็กนำส่งเด็กจากประเทศไทยไปสู่ ประเทศมาเลเซียนะครับไปคอยดูแลคอยส่งนะครับ หลังจากที่เราสืบสวนทราบนะครับเราก็ ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้ช่วยเหลือตัวเด็กอายุ13นี่ก่อนนะครับ โดยความร่วมมือจากสถานกงสุลไทยในประเทศมาเลเซียนะครับ ก็ช่วยเด็กมาได้ใน3วันแรกนะครับ ก็รีบเอากลับมานะครับที่เมืองไทยนะครับก็กลับมาสู่อ้อมกอดแม่นะครับ ทำให้ ก็ให้เร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สืบสวนต่อนะครับแล้วก็ขออนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาจำนวน5คน นะครับ ก็จับได้ที่เมืองไทย2คนนะครับแล้วก็ด้วยความร่วมมือจากหน่วย CID ประเทศมาเลเซียนะครับก็จับผู้ต้องหาอีก3รายได้ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ขณะที่เข้าไปทลายแก๊งนี้นะครับก็ได้ช่วยเหลือเหยื่ออีก4คนนะครับ4คนที่ประเทศมาเลเซีย กับเป็นชาวอินโด2คน คนไทย2คนนะครับ ก็ เราก็หวังว่าเราจะได้ ช่วยชีวิตคนนะครับที่ได้ถูกล่อลวงไปนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตทางผู้การปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับช่วยอธิบายเพิ่มเติมครับ
ครับก็อย่างที่ท่านผู้บัญชาการได้นำเรียนนะครับ ก็คือมันเป็นความร่วมมือนะครับระหว่างประเทศเลยนะครับการปฏิบัติการครั้งนี้ถึงได้สำเร็จนะครับโดยเฉพาะตัวที่เป็นหัวหน้าใหญ่ตัวอยู่ที่มาเลเซียนะครับ ซึ่งในกระบวนการต่อไปก็คงอยู่ในกระบวนการของทางมาเลเซียก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็คงจะมีการส่งตัวกลับมาที่ประเทศไทย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายไทยต่อไปนะครับ ในส่วนของตัวผู้สนับสนุนที่ร่วมกระบวนการอีก2คนเราดำเนินการจับกุมเรียบร้อยนะครับ ก็จะดำเนินการตามกฎหมายเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็คงจะมีส่วนที่จะฝาก เรียนพี่น้องประชาชนผ่านทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็คือในเรื่องของ สิ่งที่ควรระวังนะครับ ในส่วนของพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ก็เข้าใจในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับบางทีน้องๆเด็กๆก็อยากจะช่วยเหลือครอบครัวพ่อแม่นะครับ ก็พยายามจะหางานทำช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นช่องทางที่คนร้ายจะเข้าถึงตัวเหยื่อนะครับ แล้วก็เวลามีการเสนอ เรื่องของค่าเหมือนเงินเดือนอะไรต่างๆที่มันค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยเด็กๆก็อยากจะช่วยนะครับเขาก็เลยหลวมตัวที่จะทำนั้นไป เพราะงั้นในการ ดูแลในเรื่องของบุตรหลานนะครับ เรื่องของการใช้สื่อโซเชียลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็คงต้องฝากเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ผ่านทางพี่น้องสื่อมวลชนไปนะครับ เรื่องที่2ก็คือในส่วนของผู้ที่จะมาแสวงหาประโยชน์นะครับ จากการค้ามนุษย์ในลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าอัตราโทษเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็อย่างในเคสเนี่ยเราแจ้งทั้งหมด 9 ข้อหานะครับ ทั้งพรบปราบปรามการค้ามนุษย์และตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ 9 ข้อหานะครับ ก็ โทษสูงสุดก็คือจำคุก 20 ปีนะครับก็ถือว่าเป็นโทษที่ร้ายแรงนะครับเพราะงั้นก็ต้องเตือนคนที่จะคิดจะมาทำแบบนี้นะครับก็บอกว่าอัตราโทษเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ส่วนที่3ก็คือในเรื่องของผู้ใช้บริการนะครับของที่มีรสนิยม กับเกี่ยวกับเด็กเงี้ยนะครับก็ต้องระวังก็มีโทษเหมือนกันก็ในเรื่องของการพรากผู้เยาว์นะครับอันนี้ก็เป็นโทษตามปอาญาก็มีโทษที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับก็คงฝาก เรียนพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมอย่างนี้ครับ
เน้นย้ำนะครับผู้ที่ให้บริการสำหรับเด็กที่ต่ำกว่า 18 นะครับ แล้วก็ผู้ใช้บริการนะครับตอนนี้เราจับอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งแม่เล้าและก็ผู้ใช้บริการนะครับก็ ขอให้ อย่าปฏิบัติ สิ่งที่มันผิดกฎหมายนะครับอันนี้เป็นข้อหาหนักข้อหาค้ามนุษย์นะครับเมื่อไหร่ที่ท่านไปใช้บริการพวกนี้เนี่ยท่านจะโดนข้อหาค้ามนุษย์นะครับ ก็แจ้งเตือนภัยนะครับให้กับ ทุกท่านนะครับไม่ว่าผู้ประกอบการหรือจะผู้ใช้บริการครับ